ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวเสียมนะครับเสียมเหล็กแมงกานิสนะครับตัวนี้จะเป็นเสียมเหล็กแมงกานิสฟันปลานะครับ เหล็กแมงกานิสทั้งแท่งนะครับตัวนี้ส่วนตัวนี้ นะครับผมเป็นเสียมเหล็กแมงกานิสเฉพาะหัวนะครับผมหัวตัวนี้ส่วนด้ามจับนะครับเหล็กตัวนี้จะเป็นท่อแป๊บนะครับหนาใหญ่นะครับตัวนี้มาเรามาดูกันครับ หนาใหญ่แค่ไหนดูครับผมตรงนี้คือเป็นท่อแป๊บนะครับหนามากตรงหัวของเขานะครับเป็นด้ามยางจับให้อย่างดีนะครับตัวนี้มีที่เหยียบให้ทั้งสองตัวนะครับตัวนี้จะเป็นฟันปลานะครับพิเศษหน่อยจะเป็นฟันปลาตรงนี้นะครับผมเวลาเราขุดหรือ เจอพวกรากไม้หรือกิ่งไม้เขาจะสามารถตัดได้นะครับตัวนี้มา เราดูครับตัวนี้คือเสียมฟันปลาแบบ เชื่อมรอยเชื่อมอะไรอย่างดีเลยนะครับ เคลือบด้วยสี powder coat นะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ ไม่ได้เคลือบสีอะไรเลยนะครับ มีเฉพาะแค่เป็นเหล็กแมงกานิสนะครับตัวนี้ไว้เหยียบนะครับผม เราดูการใช้งานของเขาเลยครับตัวนี้คือไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับแตกต่างกันที่น้ำหนักนะครับผมตัวนี้จะหนักอยู่ประมาณ3กิโลนะครับส่วนตัวนี้จะประมาณ2โลครึ่งนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่า สามารถขุดได้ไหม ตัวนี้คือขุดได้สบายเลยนะครับ แบบนี้สามารถขุดเหยียบขุดงัดได้เลยนะครับ แบบนี้ได้เลยนะครับผม ใช้งานหนักๆใหญ่ๆได้นะครับจะไปขุดหน่อกล้วยอะไรได้หมดเลยนะครับตัวนี้ นี่ โอเคครับผมส่วนตัวนี้นะครับผมจะพิเศษหน่อยเป็นฟันปลาแล้วก็เหมือนเขี้ยวของเขาจะเป็น เขี้ยวเหมือนมดนะครับตัวนี้สามารถ ตัดรากไม้หรือสับกิ่งไม้ได้เลยนะครับดูครับไผ่ตันๆใหญ่ๆขนาดนี้เดี๋ยวผมตัดให้ดูนะครับผมดูครับผม นี่ แบบนี้นะผมขาดเลยนะครับผมดูครับ หนาๆใหญ่ๆแบบนี้ คือสามารถตัดขาดได้เลยนะครับ ไปเรามาดูราคากันนะครับผม ตัวนี้นะครับผม เป็นเสียมเหล็กแมงกานิสนะครับท่อแป๊บนะครับตัวนี้ผมขายอยู่ที่ราคา990 บาทจัดส่งฟรีนะครับตัวนี้ มาเรามาดูเสียมเหล็กแมงกานิสฟันปลาของเรานะครับตัวนี้ผมขายอยู่ที่ 1,490 บาทนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับตอนนี้ ครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถแจ้งชื่อที่อยู่หรือทักแชทพิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาได้เลยนะครับกราบขอบพระคุณครับ